เห็นรถไม่ได้เหมือนพี่ดาวเลยนะคะทีนี้ไม่ยอมนิ่งแล้ว
เพื่อน โอ้ยไปแล้ว
เขาติดเครื่องแล้วได้จันเจ้า เขาติดเครื่องแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะคะวันนี้
สวัสดีครับวันนี้เป็นบทเรียนครั้งที่สองนะครับ
คุณครูจะพานักเรียนทำอะไรคะ
เข้าโรงเรียนครับ
เข้าโรงเรียนอีกแล้วจันเจ้าบอกน่าเบื่อจังเลยเห็นไหมได้หันมาฟังแล้ว
ครับ คือนะครับเดี๋ยวหลังจากอาบน้ำเสร็จนะครับ เราจะปล่อยน้องจันเจ้าขึ้นลงขึ้นลงนะครับเดี๋ยวเหมือนกับพี่ดาวให้เกิดการเคยชิน
ปล่อยให้เล่นใช่ไหมคะ
แต่ใช่ครับผมแต่ว่าเราก็ต้อง save ความระมัดระวังนะครับเพราะว่าเวลาขึ้นเนี่ยเดี๋ยวปล่อยขึ้นได้แต่ว่าเวลาลงเราต้องประคอง
มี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 พ่อคอยประคองลงนะ ดูว่าจะแก่นแก้วแค่ไหน ติดตาติดตามให้จบคลิปวิดีโอนะคะ ตอนนี้จะเอานางไปแปลงโฉมก่อน
อาบน้ำก่อนจับปูใส่กระด้งก่อน
จับปูใส่กระด้งก่อนค่ะตอนนี้ จันเจ้าคนสวยจะต้องไปแปลงโฉมก่อนนะลูก ตอนนี้เราจะเอานางไปแปลงโฉมก่อนนะคะทุกคน เพราะว่านางมอมแมมซะเหลือเกินค่ะ เป็นผู้หญิงอะไรก็ไม่รู้ มอมแมมได้ทุกวัน ไม่เป็นกุลสตรีเลยมาอาบน้ำก่อนแล้วค่อยขึ้น ขอบคุณถนนนะคะขอบคุณถนน เอฟ ซี นะคะทางสานฝัน เอฟ ซี มุ่งสู่ดาวนะคะ อ่าทำให้เรามีที่อาบน้ำให้จันเจ้าด้วยค่ะ สุดยอดมาก ขัดผิวก่อนลูกขัดผิวก่อน ขัดผิวก่อนจ้า โอ้กินน้ำเหมือนพี่ดาวเลย กระตุ้ยุเหมือนพี่ดาวเลย
มามานี่ ฮะ
ต้องขัดผิวให้นางหน่อยนะคะ ขัดชี้ชวีวันให้นางหน่อย
ทุกวันนี้เริ่มเริ่มเริ่มเสริมสวยแล้ว
เริ่มเสริมสวยได้แล้วค่ะทุกวันนี้เริ่มเริ่มไม่มีขาหลังแล้ว เริ่มจะชินกับขาหน้าขาหลังแล้วค่ะ
ไม่ได้จับปูใส่กระด้งเลย
เพราะว่าแต่ก่อนเราปล่อยน้องเล่นนะคะเพราะน้องยังเด็กพอโตขึ้นมาเราก็เริ่มฝึกนะคะน้องก็จะเริ่มนิ่งขึ้น
เรียนรู้ให้อะไรมากให้มากขึ้น
เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะ
เนาะ
เรียนรู้ทีละนิดละนิดนะคะ เอฟ ซี อาบน้ำโอ้อาบน้ำแล้วหนูก็ฉวยเหมือนกันนะเนี่ย อาบน้ำเสร็จแล้วหนูก็ฉวยเหมือนกันนะเนี่ยรู้ไหมรู้ตัวไหมว่าตัวเองฉวยอ่ะ เพื่อนนะไว้ออกว่าสวยยกง่วงคือแต่แหละ เอ้ยเอ้ยเจ้าหนูก็ฉวยตั้งนานแล้วแม่เพิ่งเหลอเหรอ หนูฉวยมาตั้งนานแล้วนะ แน่แน่ย่องว่าสวยไม่ได้พันสองนาทีเลย คนฉวยของ เอฟ ซี ส่วนคนหล่อเราอยู่นู่นนะคะคนหล่อเราเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะลูก อ่ะท่าอะไรครับท่าอะไรครับโอ้โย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  คนหล่อของ เอฟ ซี อยู่นู่นนะคะตอนนี้ฝึก ฝึกอ่าคนฉวยก่อนนะคะเพราะว่าคนฉวยยังไม่ยังไม่ชินนะคะ
ต่อไปจะจับไข่ชุดแล้ว
อ่าอีกหน่อยเราก็จะจับใส่ชุดแล้วนะคะ
เดี๋ยวมึง นี่นี่
โอ้ยใส่ยางพันขาลูกนั่นน่ะ พ่อกับพ่อพอได้ลูกกับพ่อลูก มาหดทั้งหลังแน่พี่ เออนั่น ให้ขี้ไข่ออก
ขึ้นน้ำเลย เฮ้ยตัดตะยาง
สายยางแม่สิขาดคนช่วย ไปเดินไปไปขึ้นรถ ไปวะน้ำเขาปิดแล้วไป แต่งแรงแต่งแรงแต่งแรงแต่งไปแล้วค่ะดากมุ่นลิงคิงไปแล้ว ตูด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 ใครหนอตูดเบลเลอร์ใครหนอเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว
ขึ้นให้ถูกทางลูกขึ้นให้ถูกทาง
ต้องตั้งรักกับผม
ขึ้นให้ถูกทางนะคะคนช่วย
เอาขึ้นเองนะเอาลองมึง
ถึงอยู่แล้ว ถึงไงลงไง
ตึงลึงตึงลึงตึงลึงตึงตึงลึงตึงลึงตึงลึงตึง
ขึ้นไป
ปาดมาเก่งแท้คนสวยขึ้นเองค่ะขึ้นเอง
ไปขึ้นไป
ไปเบิ่ง
โอ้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 ขา
เอ อโอ้โอ้รถนี้เป็นของหนู
กากตะขาอย่างโอ้มีแต่มีผลไม้ด้วยซูม
โอ้พ่อเตรียม พ่อเตรียมผลไม้ไว้ให้ด้วยนะคะมีอ้อยมีกล้วยนะคะมีแตงโม สนุกเขาละทีนี้
ไม่ได้ถึงเบียดมือแล้ว
ถึงนี่แหละ <laughs> รถไหล
ปัดเธอคนช่วย
อันนี้บทเรียนครั้งที่สองนะ
เป็นครั้งที่สองนะคะขึ้นรถ
มาเดี๋ยวลองมาลงดู
ถึงมาห่วงไฟเลย
มาลูกหลามาลงมา
มาเฮ้ยยกลูกอีกไป
ไม่ลงหนูไม่ลงของกินหนูอยู่บนรถ
เดี๋ยว
ของกินดิ
นะ
มาลงมาก่อน
ร้อยต้องประคอง เอาเอาไม่มาห้องหลอมทีมันกินได้ มา
หนูไม่ลง
มาเดี๋ยว
หนูไม่ลงของกินหนูอยู่บนรถพ่อหนูไม่ลง หนูไม่ลงพ่อหนูไม่ลง
เบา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  เอ้ยนะอย่าบ่ต้องขึ้นเดี๋ยวลงก่อน เดี๋ยวได้ขึ้นจะเท่ละมาเจ้า ลงมา ฮึบเออ
เย้
ไปบอกพี่ดาวพี่ดาวพี่ดาวเขาได้ขึ้นรถ
ไม่อยากขึ้นยังไงเพิ่งมีผลไม้กินข้าวเจ้า
นะมีผลไม้ เอาเราลองดูว่าเออเล่นกินเหยียบกิน
โอ้ยเนาะ
ไอ
อยากนั่งเห็นปล่อยนั่งมึง
ไอ ไปหยิบไปติดเครื่องมั้ง วันนี้ติดเครื่องนะ
เออโอ้
อยากนอนเล่นเฮ้า
โอ้ อะนอนลงอะนอนลงนอนลงไหนสั่งได้เปล่า
เดี๋ยว เดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อนดิเห็นรถไปเลยปะเดี๋ยว
เห็นรถไม่ได้เหมือนพี่ดาวเลยนะคะทีนี้ไม่ยอมนิ่งแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ติดเครื่อง โอ้ยไปแล้วไปเลย
เขาติดเครื่องแล้วได้จันเจ้า เขาติดเครื่องแล้ว
เอาไปอยู่เลย
เห็นรถแล้วเอาไม่อยู่เลยนะคะทุกคนดู โอ้ยตายแล้ว
ของหวานไม่สนใจหรอก
เอาไว้ยึด
นี่คือการเรียนรู้นะคะ การเรียนรู้ของนักเรียนนะคะ
วันนี้
วันที่สี่นะคะ จะอ่าเก้าเดือนเต็มนะคะฉลาดมากนะคะเรียนรู้ได้เร็วมากนะคะ จะสูงเท่าพ่อแล้วค่ะทุกคนดูยังไม่ถึงปีนะถ้าจะเท่าพ่อแล้ว
เอาลงมา เอา เอาลง
เบาลูกเบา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 ครับเบาเบา เบาเบาค่ะคนสวยเบาเบา
ตอนลง ตอนลงต้องประคองด้วย
เว้ยทำอะไรแบบนั้นเว้ย
เฮ้ย
เบาเบาลูกเบาเบาอย่าเบียดพ่อดิ
เบาๆ
แล้วหนูกลัวอะไรเป็นไหมอ่ะ
เออ
แล้วสิ่งที่เขาให้กลัวไม่กลัวนะไอ้สิ่งที่เขาไม่ให้กลัวนี่นกบินนี่กลัวมากเลยนะทุกคน ไปแล้ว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 ประตูไม่ได้ปิด อย่าหยาดอย่าหยาดติดตั้งปล่อยเลย
ขอรอเดี๋ยวไปอ่านไหม
โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห เออเออดีดคักขนาดว่ามือนี่ติงดิ้งติงดิ้งติงติงติงเตอะลิงติงลิงเตอะลิงติงใส่นอใส่นอ
ไปหากล้วย
เอาอย่างนอ กล้วยบ่มี
กล้วย
หนูจะเอาอะไร ไปขึ้นรถไปขึ้นรถขึ้นรถ เตอะลิงติงลิงเตอะลิงติงไปแล้วพุ่นไปบอกพี่ดาแล้วไปบอกพี่ดาแล้ว ไปบอกพี่ดาวแล้วพี่ดาวหนูได้ขึ้นรถ หนูขึ้นรถเป็นแล้วนะ หนูขึ้นรถเป็นแล้วนะพี่ดาว โอ้ยสมุนกับพ่อสมุนแน่พี่หลงพี่เหลาดูดู แล้วหนูจะเข้าไปทำไมพี่หลงเขาไม่ทำอะไรพี่ดาวหรอก ไปแล้วเตอะเลิงเติงเลิงเตอะเลิงเติงไปแล้วไปแล้วไปแล้วถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ